ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือการสร้างนิสัยที่ถูกต้อง ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ และร่ำรวยแบบก้าวกระโดด ในขณะที่หลายคนยังคงย่ำอยู่กับที่ อะไรคือความลับที่ทำให้เหล่ามหาเศรษฐีแตกต่างจากคนทั่วไป คำตอบนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ในพรสวรรค์ หรือความฉลาดล้ำเลิศแต่อยู่ในนิสัย พวกเขามีนิสัยบางอย่างที่บ่มเพาะหล่อหลอม และนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างที่หลายคนใฝ่ฝัน วิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก10นิสัยสำคัญ ที่เป็นเหมือนกุญแจสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ เป็นนิสัยที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากเหล่าคนที่มีฐานะร่ำรวยระดับโลก นิสัยแรกที่คนสำเร็จทุกคนมีคือ พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และทุ่มเทพลังงานทั้งหมดเพื่อไปให้ถึงจุดหมายนั้น ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายลอยๆ แต่เป็นการกำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงวัดผลได้ เป้าที่ท้าทายและมีกรอบเวลาที่ชัดเจน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างไร้ทิศทาง แต่จะวางแผนอย่างรอบคอบเหมือนสถาปนิกที่ออกแบบพิมพ์เขียวของตึกที่สูงเสียดฟ้า พวกเขารู้ว่าทุกรายละเอียดนั้นมีความสำคัญ และทุกการกระทำต้องนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ พวกเขามองเป้าหมายเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในทุกการตัดสินใจ และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนรอบข้าง เปรียบเสมือนเรือที่มุ่งหน้าสู่จุดหมาย โดยไม่หวั่นแม้คลื่นลมแรง เพราะพวกเขามีความแน่วแน่มุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะพวกเขารู้ว่า ความสำเร็จนั้นไม่ได้มาโดยง่าย เหมือนดั่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันง่าย เพราะถ้ามันง่ายทุกคนก็สำเร็จกันหมดแล้ว แต่มันต้องแลกมาด้วยความทุ่มเท และความพยายามอย่างไม่ลดละ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป นิสัยที่สองคือพวกเขารักการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คนสำเร็จทุกคนเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณฟังวิดีโอเหล่านี้คุณก็มีนิสัยนี้แล้ว เพราะพวกเขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขาเชื่อว่าความรู้คือขุมทรัพย์ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่โอกาสใหม่ๆได้ พวกเขาจึงขวนขวายหาความรู้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเข้าร่วมสัมมนา หรือเรียนรู้จากผู้อื่นที่มีประสบการณ์ พวกเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด แต่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกเหตุการณ์ ทุกบุคคลล้วนเป็นครูที่สอนบทเรียนล้ำค่าให้กับพวกเขาได้ พวกเขาจึงไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน นิสัยที่ 3 คือการบริหารเวลาอย่างชาญฉลาด คนสำเร็จทุกคนตระหนักดีว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด พวกเขาจึงให้ความสำคัญกับการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่เป็นการทำงานอย่างชาญฉลาด พวกเขารู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน แยกแยะระหว่างงานที่สำคัญเร่งด่วนกับงานที่สามารถรอได้ พวกเขาใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การจดบันทึกสิ่งที่ต้องทำ การกำหนดเวลาสำหรับแต่ละงาน และการขจัดสิ่งรบกวนสมาธิ เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกนาทีของพวกเขาถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด พวกเขารู้ว่าการผัดวันประกันพรุ่ง คือศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ พวกเขาจึงฝึกฝนตัวเองให้มีวินัย และลงมือทำทันที โดยไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ นิสัยที่ 4 คือการมีวินัยและความมุ่งมั่น คนสำเร็จทุกคนมีความมุ่งมั่น และมีวินัยในตัวเองอย่างแรงกล้า พวกเขารู้ว่าความสำเร็จนั้นต้องอาศัยความพยายามและความอดทนมาก ไม่ใช่แค่ความฉลาดหรือโชคช่วย พวกเขาจึงฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ให้มีวินัยทำสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำก็ตาม พวกเขามีความอดทน และไม่ท้อต่อความยากลำบาก พวกเขามองว่าอุปสรรคคือบททดสอบ และเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พวกเขาไม่เคยยอมแพ้แม้จะต้องล้มเหลวสักกี่ครั้งก็ตาม แต่กลับมองว่าความล้มเหลวคือบันไดสู่ความสำเร็จ พวกเขาลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้งด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัด และบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ พวกเขาจะเชื่อว่าตัวเองล้มเหลวก็ต่อเมื่อยอมแพ้เท่านั้น บางคนถึงขั้นที่ว่าผมล้มเหลวก็ต่อเมื่อผมตายเท่านั้น แต่ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าผมยังมีโอกาส ถัดไปนิสัยที่ 5 คือการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง คนสำเร็จทุกคนเข้าใจถึงพลังของการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่ดี พวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยว แต่จะแสวงหาโอกาสในการรู้จักผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คู่แข่งทางธุรกิจ เพราะพวกเขาเชื่อว่า การมีมิตรภาพที่ดี และได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น พวกเขารู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะพวกเขาเชื่อว่าการให้คือการได้รับ และเมื่อเราให้สิ่งดีๆ แก่ผู้อื่น สิ่งดีๆ ก็จะกลับมาหาเราในที่สุด พวกเขาสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความไว้วางใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน นิสัยที่ 6 คือพวกเขารู้จักการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย คนสำเร็จทางการเงินทุกคนเข้าใจถึงหลักการของการลงทุน พวกเขาไม่เพียงแค่ทำงานหาเงินเก่ง แต่ยังรู้จักวิธีทำให้เงินทำงานให้พวกเขา พวกเขาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจส่วนตัว พวกเขามีความอดทน และไม่ใจร้อนในการลงทุน มองการไกลและไม่หวั่นไหวต่อความผันผวนในระยะสั้น พวกเขารู้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ก็เป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน พวกเขาจึงวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็น นิสัยที่ 7 คือพวกเขาดูแลสุขภาพกายและใจ คนสำเร็จทุกคนตระหนักดีว่า สุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน พวกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเขาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอเพราะพวกเขารู้ว่า ร่างกายที่แข็งแรงนั้นจะส่งผลให้มีพลังในการทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ พวกเขายังใส่ใจสุขภาพจิตใจ ฝึกการคิดบวก มองโลกในแง่ดี และจัดการกับความเครียดอย่างเหมาะสม พวกเขาเข้าใจว่า จิตใจที่เข้มแข็งจะช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับปัญหา และความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นิสัยที่ 8 คือ พวกเขารู้จักการให้และแบ่งปัน คนสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มุ่งเน้นแต่ความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นด้วย พวกเขาใช้ความรู้ความสามารถ และทรัพยากรที่ตนมี สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและผู้ด้อยโอกาส พวกเขาอาจจะบริจาคเงินสนับสนุนองค์กรการกุศล หรือใช้เวลาให้คำปรึกษาเป็นวิทยากรต่างๆ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น พวกเขามีความสุขกับการได้เห็นผู้อื่นมีความสุข และประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้น คือการได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ นิสัยที่ 9 คือพวกเขากล้าที่จะแตกต่าง คนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะมีความคิดที่แตกต่าง และไม่เหมือนใครสุดๆ พวกเขากล้าที่จะท้าทายกฎเกณฑ์เดิมๆ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ พวกเขามองปัญหาเป็นโอกาส และไม่กลัวที่จะล้มเหลว พวกเขามีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และไม่หวั่นไหวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะเสี่ยง และออกจาก comfort zone ตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ และมองโลกในมุมมองใหม่ๆเสมอ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขา สามารถสร้างนวัตกรรมและเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้ นิสัยที่ 10 ซึ่งเป็นนิสัยสุดท้ายแต่สำคัญที่สุดคือ การมีสติและอยู่กับปัจจุบัน คนสำเร็จที่แท้จริงรู้จักการอยู่กับปัจจุบัน และไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป พวกเขามีสติในการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ และสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบเฉียบคมที่สุด พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำ และไม่ปล่อยให้ความฟุ้งซ่านหรือความกังวล มาบั่นทอนพลังใจ พวกเขาฝึกฝนจิตใจให้สงบและมีสมาธิ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ เราขอสรุปหัวใจสำคัญของ10นิสัยมหาเศรษฐี ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งเป้าให้เหมือนมีเข็มทิศนำทางชีวิต 2. รักการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเติมความรู้ให้เต็มอยู่เสมอ 3. บริหารเวลาอย่างชาญฉลาดจงใช้ทุกนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. มีวินัยและความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ 5. สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีเพราะเราเติบโตไปด้วยกัน 6. รู้จักการลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณ 7. ดูแลสุขภาพกายและใจเพราะนี่คือรากฐานของทุกสิ่ง 8. รู้จักการให้และแบ่งปันเติมเต็มความสุขที่แท้จริง 9. กล้าที่จะแตกต่างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และสุดท้ายมีสติอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างที่ เราทุกคนไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย ลองเลือกสักหนึ่งนิสัยที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด แล้วเริ่มฝึกฝนและพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆวัน จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และอย่าหยุดที่จะก้าวไปข้างหน้า ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คุณชอบนิสัยใดหรือมีนิสัยไหนที่ทำเป็นประจำอยู่ตอนนี้ ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย สุดท้ายผมขออวยพร ให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จ และสร้างชีวิตที่มั่งคั่งทั้งกายและใจตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง สรุปสั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ